ที่อย่างนี้ขึ้นได้ปะโท ภาษาคนว่าหกสิบสี่อัน สวัสดีครับขอต้อนรับชมเข้าสู่รายการสาระยามเช้าในช่วงของเอาชีวิตรอดซีซั่นที่ สิบเอ็ด อี พี ที่ หกสิบเจ็ด กันนั่นเองนะครับวันนี้เรามาเอาชีวิตรอดกันแต่ว่า ผิด world ปะ ฮะผิด world วะรู้สึกผิด world นิดนึงนะอันนี้มัน world อะไรเนี่ยอ่า world creative คุณผู้ชมจำกันได้ไหมนะฮะฟาร์มซอมบี้เมื่อเอ่อยี่สิบ อี พี ที่แล้ว สภาพนะเก่ากึกเลยทีเดียวคุณผู้ชมอ่ะโอเคนะฮะนี่ก็เอ่อไม่เกี่ยวข้องอะไรกับคลิปนี้เลยนะฮะมาเล่นๆเฉยๆเนาะแต่ว่าดูของในตัวตอนนี้แล้วคุณผู้ชมอาจจะพอเดาๆได้แล้วนะว่าเราจะทำอะไรกันในเช้าวันนี้นะฮะอ่าก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มโปรเจกต์ใหม่กันนั่นเองนะฮะยังยังยังเรายังไม่เฉลยนะคุณผู้ชมอ่าเราจะมาเริ่มโปรเจกต์ใหม่ก่อนที่เราจะไปสิ่งนี้กันนะฮะเราจะทำฟาร์ม ที่เรียกได้ว่าสถานการณ์เศรษฐกิจในช่วงนี้นะฮะจำเป็นต้องการมันอย่างมากเลยเป็นสินทรัพย์ที่มั่นคงมากๆโอ้โหชัดเจนแล้วนะฮะนั่นก็คือทองนั่นเองนะเราทำฟาร์มทองกันซึ่งฟาร์มทองที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นคืออะไรคล้ายๆกับฟาร์ม monster นะคุณผู้ชมคือเราต้องไปสร้างฟาร์มเนี่ยนะฮะในบริเวณที่ไม่ค่อยมีสิ่งมีชีวิตเกิดเพื่ออะไรเพื่อที่ว่า สิ่งมีชีวิตที่เราต้องการมันจะได้แบบเกิดเยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะฮะไม่แยกกันเกิดคือเขาจะเรียกง่ายๆว่าคือมันอยู่ในอาณาเขตที่โดดเดี่ยวแล้วพอมันมันเงื่อนไขของสิ่งมีชีวิตนี้ก็คือมันต้องเกิดถูกต้องปะแล้วมันไม่มีที่ให้เกิดมันก็จะเกิดแค่เฉพาะในฟาร์มเราซึ่งจะทำให้ฟาร์มเราเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตนั้นเกิดเยอะที่สุดแล้วก็ทำให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองนะฮะนี่ก็คือเอ่อเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมนะฮะเราจะต้องไปทำที่บริเวณเหนือ bedrock อ่าเราพูดยังไม่ได้พูดนะฮะเราจะไปทำกันเหนือ bedrock นั่นเองนะครับเพราะว่าบนนั้นเนี่ยมันสามารถขึ้นไปได้สูงกว่านี้มากนะฮะแล้วก็ไม่มีพื้นที่ให้ pig ซอมบี้เกิดแน่นอนดังนั้นแล้วเนี่ยเราจะทำฟาร์มทองได้แบบมีประสิทธิภาพสูงสุดนะฮะที่เหนือ bedrock เนาะอ่ะคอนเซ็ปต์คล้ายๆกับฟาร์ม monster หรือฟาร์มอื่นๆเลยก็ตามนะท่านผู้ชมดู Skyblock มาจะเห็นได้ว่า monster ในฟาร์มของเราเนี่ยเกิดเยอะมากนะเป็นฟาร์มแบบกระจอกกระจอกนะฮะเพราะว่ามันไม่มีที่ให้เกิดมันก็เลยเกิดที่นั่นที่เดียวอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับฟาร์มจึงเป็นซ่อนสูงสุดเนาะทีนี้ เราจะขึ้นไปเหนือ bedrock อย่างไรล่ะมันมีวิธีอยู่คุณผู้ชมดูนะอ่าดูดูดู watch this นะครับ watch this อ่าโอเคสมมุติสมมุติอันนี้คือ bedrock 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 ซึ่งมันก็เป็นอย่างนี้จริงๆแล้วเราจะขึ้นไปอย่างไรอย่างไรนะฮะอันดับแรกคือให้เราทำแบบนี้ก่อน อ่า อ่าอ้าวเอ้ยอ๋อมัน มันหลุดขอบเหรอ เออเดี๋ยวนะเออไอสิ่งมีชีวิตตัวนี้เกิดขึ้นมาทำไมเนี่ยออกไป ออกไปอันนี้เกิดความผิดพลาดทางเทคนิคนิดน้อยนะฮะอ่าโอเค อ๋อมันมันติดขอบคุณผู้ชมโทษโทษโทษ <laughs> มันติดขอบนิดนึงนะฮะแต่ของจริงมันไม่ได้ติดขนาดนี้เนาะอ่ะสมมุติสมมุติเป็นตรงนี้แล้วกันนะฮะเราวางเข้าไปแบบนี้อ่าเล็งดีๆนะเล็งดีๆเออเล็งกดชิปทำไมล่ะเล็งดีๆเล็งดีๆอึ๊บอึ๊บอ่าปาขึ้นไปอืม จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ เอออ่ะโอเคมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้เห็นไหมคือมันจะติดนิดนึงนะฮะติดสักแป๊บหนึ่งแล้วเรากระโดดขึ้นมาปุ๊บเห็นไหมเราจะยืนเป็นแบบนี้แทนนี่คือใช้บาร์ของเกมนะที่เขาไม่ได้แก้ก็ดีแล้วนะฮะนี่เราก็จะขึ้นมาเหนือ bedrock แล้วนะฮะซึ่งจุดนี้เราต้องการระเบิดนะสมมุติสมมุติเราได้ <laughs> ง่ายเนาะวิธีเจาะง่ายเนาะแค่ทุบออกไม่ใช่นะฮะเอาชีวิตรอดทุบไม่ได้นะอ่ะสมมุติเราต้องการทุบบล็อกนี้นะบล็อกนี้นะบล็อกนี้นะโอเคอันดับแรกนะฮะก็คือเราจะวาง piston แบบนี้ คือถ้าคุณผู้ชมดูซีซั่นเจ็ดมาก่อนเนี่ยจะรู้สึกว่าการระเบิด bedrock ที่มันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากกับชีวิตเหลือเกินนะมันแบบอะไรก็ไม่รู้อีรงตุงนางนะต้องมีรางรถไฟต้องมีอะไรก็ไม่รู้โอ้โหวุ่นวายต้องมีการคำนวณอะไรเป็นอย่างดีแต่รอบนี้ง่ายขึ้นนะฮะวาง piston แบบแบบนี้นะที่ต้องการทุบนะวางแบบนี้อ่ะแล้วไงต่อ กดแบบนี้นะฮะวาง ที เอ็น ที นะอันนี้ก็วางเป็น obsidian นะฮะกันบล็อกเลื่อนเนาะคือจริงๆแล้วถามว่าใช้บล็อกอื่นได้ไหมไม่ได้ทำไมถึงไม่ได้เพราะว่าถ้าเป็นบล็อกอื่นเนี่ยมันจะมีการเลื่อนหรือมันมีการระเบิดได้อะไรประมาณนี้นะฮะเออเพราะว่าเห็นไหมมันมี ที เอ็น ที มาเกี่ยวข้องดังนั้นแล้วเดี๋ยวบล็อกอาจจะปลิวได้เพราะอะไรเพราะดูนะ ตูม <laughs> เห็นไหมบล็อกหายแล้วเราต้องการให้บล็อกหายไหมไม่นะฮะเราไม่ต้องการให้บล็อกหายดังนั้นแล้วเอ่อ วางไปแบบนี้แหละนะฮะเออ โอเคปะไม่งั้นเดี๋ยวบล็อกมันหายนะฮะเพราะมันจะมีระเบิดเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะตรงนี้วางเป็นบล็อกธรรมดาบล็อกอะไรก็ได้เลย netherrack ยังได้เลยบล็อกที่อ่อนแอที่สุดนะฮะวางรีเวอร์ไว้แบบนี้นะฮะแล้วอันนี้ก็วางเป็นระเบิดเนาะ ทำไมนะฮะไม่ต้องวางระเบิดก็วางไปเถอะ <laughs> ก็เขาว่ามันอย่างเงี้ยฝรั่งเขาว่าไป <laughs> เอออันนี้คือ หนึ่งจุดยี่สิบ ยังสามารถใช้วิธีนี้ได้อยู่นะฮะคือเกมที่เราเล่นในตอนนี้เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปด ก็จริงนะแต่ว่า หนึ่งจุดยี่สิบ ในปัจจุบันก็สามารถทำได้อยู่นะฮะอ่าหมายถึงวันที่ลงคลิปอะนะฮะอ่ะทีนี้เราวาง trapdoor ไว้เพื่ออะไรนะฮะก็เพื่อที่ว่าเราปิดปุ๊บแหวกนะฮะเราจะได้ลอยแบบนี้ได้คือจริงๆแล้วอ่ะถ้าใครขี้เกียจเอา trapdoor มาแล้วคุณมีปีกแล้วนะฮะแล้วก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะให้ดูให้ดูนิดนึงนะให้ดูวิหลายวิธีไอ้ เจาะทำมะเขือเทศเลยล่ะ เอ่อเอลอิเล็กเอ่อปีกแมงสาบ <laughs> อ่ะโอเคอันนี้ slab อะไรก็ได้นะฮะหยิบหยิบมานะฮะอ่าตอนนี้เป็นปีกแล้วใช่ไหมอ่า slab อย่างนี้นะเราจะแบบบินเข้าไปอย่างนี้ อ้ายติด <laughs> เอาใหม่เอาใหม่แหมมีความผิดพลาดเล็กน้อยนะเออมันติดอ่ะ เออถ้าทางวิธีนี้อาจจะไม่รอดแฮะ ใช่ไหมเฮ้ยหรือมันป้องกันบั๊กแล้วเหรอ บ้านอ่ะ อ่าประมาณอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ ไม่ได้ไม่ได้สงสัยมันป้องกันบั๊กแล้วคุณผู้ชม เออ ไม่รู้ดิแต่มันเหมือนจะป้องกันบั๊กเพราะเนี่ยจริงๆแล้วมันควรจะเข้าไปได้แต่เราเข้าไปไม่ได้อ่ะ เอออะเอาเป็นว่า ก็ใช้วิธีเนี่ยง่ายสุดนะฮะปึ๊บแหมโอเคนะโอเคนะทำแบบนี้นะอ่ะทีนี้นะฮะ เรากดเปิดอู้แล้วเราก็เล็งขอบตรงนี้เล็งขอบ obsidian นะกดคลิกขวารัวๆอ่ารัวๆนะฮะปรากฏว่าได้ออกมาเป็นแบบนี้ได้ไหมไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันผิดทางที่ถูกคือเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูนะฮะ <laughs> เพราะว่าเราอาจจะกดรัวไม่พอหรืออย่างไรนะฮะคือเราอาจจะกด รัวก็จริงนะแต่ว่าปรากฏว่าไอ้ตอนที่ไอ้พวกระเบิดมันระเบิดไปแล้วเราไม่ได้คลิกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็เลยออกมาเป็นผลประมาณนั้นคือมันต้องแบบต้องใช้ความเร็วสูงจริงๆกดรัวๆนะกดรัวๆกดที่ขอบ obsidian กดรัวๆกดรัวๆไม่ไม่ไม่ กดไม่ไป <laughs> กดไม่ไปนะชีวิตเอ่อจริงๆแล้วถามว่าเอ้ยเอ้ยไม่ใช่รีบเหรอรีบเหรอเฮ้ยเดี๋ยวผิดผิดนิดนึงมีความผิดพลาดทางเทคนิคนะอันนี้รีบนิดนึงนะอ่ะโอเคเมื่อกี้เมื่อกี้รีบไปหน่อยรีบไปหน่อยอ่ะ คือฝรั่งเขาบอกว่าวิธีนี้อาจจะต้องทำหลายรอบนิดนึงเพราะว่าอาจจะไม่ได้สำเร็จตั้งแต่รอบแรกอะไรอย่างนี้นะฮะคลิกรัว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  ก็รัวแล้วนะทำไมไม่ได้อีกอ่ะ มันก็แอบเหนื่อยนิดนึงนะฮะคือคลิปที่ไปดูที่ฝรั่งมาเขาก็ทำหลายรอบอยู่นะฮะคือคลิปที่เขาแบบทำสดอะไรอย่างงี้ก็หลายรอบอยู่เหมือนกันนะฮะดังนั้นแล้วอย่าท้อใจไปนะฮะ พี่อาจจะยากนิดนึงนะฮะดังนั้นแล้วการที่เราจะไปเล่นเอาชีวิตรอดนะต้องเตรียมเอ่อไปเยอะๆด้วยนะฮะ ที เอ็น ที เราถ้าทางจะไม่มีพรสวรรค์ด้านการคลิกนะคุณผู้ชมเราคลิกรู้สึกคลิกไม่ไป ชีวิตนะชีวิตมันอะไรอนาถอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นวิธีเดียวที่เราสามารถระเบิดได้ไงนึกออกไหมอ่ะ มันไม่กดนะมันกดได้จริงปะเนี่ยคลิกขวาคลิกขวาดิคลิกขวา กดได้ปะกดได้ปะก็กดได้นี่ทำไมไม่ได้ ถ้าใครมีเมาส์ที่แบบมีความว่องไวต่อการสัมผัสนะฮะบอกเลยว่าคุณจะโชคดีมากนะฮะ เออนะครับโอ้ย เอ้าพลาดผิดพลาดผิดพลาดเอาบล็อกหายเลย ผิดพลาดนี่ความผิดพลาด ชีวิตนะทำไมฉันต้องมาอับอายอะไรคือก่อนอัดรายการอ่ะทำได้ไหมทำได้นะคือระเบิดเรียบร้อยเลยอ่ะเออ ได้ได้จริงๆได้จริงๆเราทดลองแล้วทดลองแล้ว เออเนี่ยแหละไม่ใช่นะฮะไม่ใช่ผิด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  ดีใจไม่ถูกนะฮะอ่ะโอเคนะฮะวางเป็นแบบนี้แบบนี้นะฮะเกือบละเกือบละคือถ้าถ้าที่ถูกอ่ะ ไอ้เจ้าพิสตันนะฮะมันต้องหงายหน้าแบบนี้เหมือนตอนแรกที่มันเป็นนะฮะคือมันต้องหงายแบบนี้เนาะเออถ้ามันถ้ามันถูกอะนะ ฮึบ ไม่ได้วางเลยนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะ fast forward คลิปกันนะฮะและเดี๋ยวเรากลับมาตอนที่มันระเบิดได้สำเร็จนั่นเองนะฮะเออโอ้ยอะไรเนี่ย นี่นะครับคุณผู้ชมไม่ต้อง fast forward นะฮะพอบอก fast forward ปุ๊บเป็นไงนะฮะได้เลยนะฮะนี่มันต้องเป็นลักษณะประมาณนี้เมื่อกี้ได้ยินเสียงมันมีเสียงพิสตันขยับนิดนึงอะไรอย่างงี้นะฮะเนี่ยทางที่ถูกมันต้องเป็นแบบนี้นะมันจะต้องเป็นเอ่อ เป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับแล้วปรากฏว่าพอเราเจาะเข้าไปปุ๊บทาดา นี่ไม่ได้ทุบแต่อย่างใดคุณผู้ชมจำตอนแรกได้ใช่ไหมเออเนี่ยเราไม่ได้ทุบแต่อย่างใดเลยนะอ่ะเรามาลองแบบเวอร์ชั่น เอ่อเอาชีวิตรอดกันบ้างนะคุณผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไร คือจริงๆแล้วเอ่อการทำวิธีนี้นะฮะผิดอัน <laughs> การทำวิธีนี้นะฮะแนะนำว่าให้ใส่ชุดเกราะดีๆด้วยนะฮะเพราะตอนนี้ก็ไม่ทราบเช่นกันว่าถ้าระเบิดไปแล้วเราจะตุยหรือไม่นะฮะเดี๋ยวมาลุ้นกันสดๆเนี่ยแหละนะคุณผู้ชม เอาเอาเข้าไปเอาเข้าไป อ่าไม่ตายนะฮะนี่เห็นไหมทุบออกนะฮะเป็นไงเป็นรูว้าวสุดยอดไปเลยนะฮะที่เหลือก็คือเราก็หาทำเลดีๆให้มันขึ้นได้แค่นั้นเองนะฮะนี่ก็คือขั้นตอนของการระเบิด เอ่ออะไรนะ bedrock นั่นเองนะผู้ชมอ่าเดี๋ยวเราไปทำในเอาชีวิตรอดกันเลยดีกว่า ขอต้อนรับเข้าสู่โลกเอาชีวิตรอดของเรากันนะฮะแต่ว่าไม่ใช่การต้อนรับคลิปแต่อย่างใดเพราะว่าคลิปเปิดไปแล้วเรียบร้อยนะที่ World Creative เนาะอ่ะทีนี้นะฮะเราจะมาทำทำอะไรนะ <laughs> ไม่สิเรา ทำอะไรนะอ๋อระเบิดโอ้ยอะไรเนี่ยกดมั่วหมดเลยมั่วซั่วหมดเลยนะฮะเออเมื่อกี้เหมือนเห็นลูกธนูปิว ไม่รู้แหละนะฮะเอาไปว่าเราต้องเตรียม ที เอ็น ที ไปจำนวนมหาศาลเลยทีเดียวนะผู้ชมอ่าเตรียม bedrock ไปด้วยนะบล็อกราคาถูกนะฮะเตรียมรีเวอร์ไปด้วยนะฮะหลายๆอันด้วยนะเพราะว่างานนี้เนี่ยบอกเลยว่าเราไม่สามารถกะจำนวนที่แท้จริงได้นะเพราะอะไรเพราะก็เมื่อกี้ก็ดูกันไปแล้วนะฮะว่า <laughs> ระเบิดหลายรอบเหมือนกันนะกว่าจะได้ใช่ไหมดังนั้นแล้วเนี่ยความไม่แน่นอนมันสูงมากนะผู้ชมดังนั้นแล้วเตรียมไปเยอะๆก็จะดีนะ อ่ะเราทำรีเวอร์มายี่สิบอันเลยไหม <laughs> เอามาโยกเล่นที่บ้านนะ เออเนี่ยเอามาโยกเล่นนะ <laughs> เตรียมมาเยอะเวอร์เออเวอร์เกินนะโอเคนะเดี๋ยวทีนี้อ่ะต่อไปเราต้องทำอะไรนะ piston นะฮะ piston นี่เออ เอาไอหินที่เหลือมาเมื่อกี้ดิเออเนี่ยเดี๋ยวเราเอาอันนี้ไป craft นะฮะเอาไปขะได้ไหมไม่ได้นะ ตลก เล่นมุกอะไรเนี่ยอ่าเล่นมุกไม่หาพาคนเครียดอีกนะอ่าโอเค เอ่อเอาไม้ไม้ไม้ที่ไหนมีเยอะเอาอย่างนี้ดีกว่าไม้ที่ไหนมีเยอะมันเก็บไข่เข้ามาไหมมันเก็บเข้ามาจริงๆด้วย โอ้โถ โอเค อ่านะฮะการทำ piston หัวใจหลักของเรานะก็คือเหล็กนะฮะอ่าเหล็กก็นี่ไงนะมาที่ฟาร์มเหล็กสักครู่นะสักครู่สักครู่เออเนี่ยนะฮะเรามาสดๆกันเลยนะฮะว่าเออเราจะทำได้ไหมอะไรอย่างงี้นะจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า เอามาเลยหนึ่ง stack <laughs> ว้า หยิบอะไรมาเยอะขนาดนั้นก่อน มีไม้บ่ เจ้ามีไม้บ่ มี มีแต่อะไรเนี่ย มีอะไรก็ไม่รู้นะ เออใช่คุณผู้ชมไอ้ต้นนั้นโตแล้วนะ <laughs> ถามว่าทำได้ไงอะเหรอก็แค่เอาท็อตออกนะฮะมันโตเลย สภาพสรุปตั้งนานที่มันไม่โตเพราะอะไรเพราะมันติดท็อตเออเลิศ โอ้ยอะไรของมันเนี่ยกว่ามันจะโตก็คือยากลำบากแล้วมันก็โตต้นเดี่ยวๆอย่างเงี้ยนะ <laughs> ก็ปล่อยทิ้งไว้งั้นแหละนะปล่อยให้มันโดดเดี่ยวต่อไปนะ <laughs> ไม่เป็นไรนะฮะเราชอบการ isolate นะฮะอ่าหมายถึง isolate คนอื่นไม่ใช่ isolate ตัวเอง อ้ยอะไรก็ไม่รู้นะฮะวันวันหนึ่งโอเคนะฮะอ่ะงานนี้ไม่ต้องใช้อะไรอย่างอื่นเลยนะฮะ trap door อ่ะเตรียมไปจำนวนหนึ่งนะฮะ จำนวนหนึ่งนี่คือเท่าไหร่ เอ่อไม่ทราบเช่นกันนะฮะทำ trapdoor มาเยอะๆแล้วกันเนาะทำมาเพื่ออะไรเนี่ยแล้วปรากฏงานหน้าก็ไม่ได้ใช้อ่ะเออ เอามาเท่าไหร่นะเดี๋ยวนะหยิบมาเท่าไหร่นะยี่สิบอัน อ่า ที เอ็น ที ต้องใช้ไงนะเอามาหนึ่ง stack แล้วกันนะไม่ต้องคิดเยอะ คอนเซ็ปต์ของเราไม่ต้องคิดเยอะนะผู้ชมเออดีดีดีวะดีวะดีวะดีเออดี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 อ่าฮะ แต่แดมแต่แดมแต่แดม แต่แดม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  ทำอะไรต่อ ทรายทรายทรายอ๋อมี ที เอ็น ที อยู่พอไหมไม่น่าพอนะฮะทำเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันนะฮะ เอ่อ ที เอ็น ที ตุ๊บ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 หมดนะ แล้วอย่างนี้จะ กะเพื่ออะไรเนี่ยฮะ กะเพื่ออะไรไม่รู้นะฮะเอามาหมดเลยสรุปนะฮะสุดท้ายโอเคอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปที่เหมืองกันนะฮะก็ตอนนี้อุปกรณ์พร้อมกันหมดแล้วเพราะอุปกรณ์จริงๆก็ใช้ไม่เยอะนะฮะคุณผู้ชมดังนั้นแล้วเดี๋ยวเรากลับไปที่เหมืองแล้วเดี๋ยวเราเดินทางไปนรกกันเลยดีกว่านะฮะป่ะตัดภาพ แจ่มแจแดมแจ่มว้าวหน้าบัดนาวก็พร้อมแล้ว แล้วคุณละพร้อมหรือยัง ที่จะขุด bedrock ไปด้วยกันนี่ก็เช้าแล้วเนาะ <laughs> โอ้ยขุดปุ๊บเจอเลยเหรอเดี๋ยวใจเย็นแหมเป็นไงคุณผู้ชมร้องเพราะไหม <laughs> ไม่ <laughs> รู้ตัว เออนะก็เขาเรียกว่าอะไรนะมาเป็นสีสันอะไรอย่างงี้เออ โอเคนะตอนนี้เนี่ยปัญหาก็คือว่าเราเนี่ยนะฮะจะทำขุด bedrock ตรงไหนดีอ่ะเอาบริเวณตรงนี้แม้โอเคนะฮะเข้าไปตรงนี้แหละเนาะแล้วก็เดี๋ยวหาที่แหลมๆเหมาะๆกันสักนิดนึงนะฮะว้ายมีเป็นรูเลยนะฮะเป็นรูเป็นรู ไม่ได้ไม่ได้ หาที่แหลมๆนิดนึงในการขุดนะฮะแหลมๆคืออะไร what is แหลมๆนะฮะแหลมๆคืออะไรเงี้ยไม่แหลมแน่นอนขึ้นไม่ได้นะฮะอ่าเราต้องหาที่ที่มันแหลมๆนะฮะอ่าก็คือขึ้นได้แล้วก็ไปจนสุดด้วยนะฮะซึ่งบล็อกนี้มันบล็อกที่เท่าไหร่เรากำลัง point at เอ่อ target block หนึ่งร้อยยี่สิบหกยังยังไม่สุดนะฮะเราต้อง target ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดดิหรือเปล่า โอ้ยตกใจนึกว่าร่วง เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่มันก็ดึกแล้วเนาะเอ้ยแต่อันนี้อันนี้เช้านะผู้ชม อันนี้เช้าเนาะเออโอเค อ่ะตอนนี้นะฮะเรากำลังหา ที่ที่มันพอเหมาะพอเจาะอยู่นะฮะว่ามันจะเป็นตรงไหนดีนะฮะอ่าขุดเป็นรูอีกแล้วโอ้ ทำไมประตูนี้มันมีรูข้างหลังด้วยเนี่ยอ่ะเพิ่งรู้เนี่ยอ๋อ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 มันไม่ใช่เป็นรูมัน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 มาไม่ได้ชิดกำแพง อะไรเนี่ยสร้างเองลืมเองนะฮะเอ่อต้องตรงไหนอะ มันต้องตรงไหนอะ ถึงจะแหลมๆอะฮะ เอ๊ะ เริ่มงงละ เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันต้องตรงไหนเอ่ย ฮัลโหล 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 เราก็ขึ้นมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ไม่มีที่ไปต่อนะฮะ ไม่มีที่ไป ต่อ ย้ำย้ำนิดนึงไม่มีที่ไปต่อเฉยๆ เออ ไม่ใช่ไม่มีที่ไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวนะ ฉันว่าฉันน่าจะดูอะไรผิดหรือเปล่า เดี๋ยวกลับไปเช็คที่ World เอ่อ World Creative แป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม ไม่ต้องกลับไปชงไปเช็คมาแล้วคุณผู้ชม เราเจอละนะ ที่แหลมๆเหมาะๆเนี่ย เนี่ย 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 target block ร้อยยี่สิบเจ็ด เนี่ย ใช่เลย ใช่ปะไม่ใช่ดิ เอ๊ะหรือใช่ ไม่ใช่ดิ ยังยังยัง <laughs> target block เราต้องเป็นร้อยยี่สิบแปด เพราะว่าเวลาเราขุดบล็อกเดียวมันก็จะได้แบบทะลุไปเลย เออ เราต้องให้ target เป็นร้อยยี่สิบแปดนะคุณผู้ชม อ่ะ เรามาตามหากันต่อ <coughs> ร่วง <laughs> ตกใจ วุบเลย วุบไปเลย แหมตกใจหมดเลย โอ้โห นี่คือเพิ่งมานรกแบบของแท้นะคุณผู้ชม <laughs> ลาวาค่อยๆไหลย้อยลงมาจากสวรรค์เบื้องฟ้าเบื้องบนกันเลย <laughs> แล้วดูประตูที่มันเกิดมา โอ้โห ทำกันได้นะคุณผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวเราขอตัวไปเช็ค เอ่อ เรื่องของความสูง bedrock กันสักครู่นะคุณผู้ชม จากข้อมูลที่เราทำกันมาเนี่ยนะฮะ ก็พบว่าเนี่ย คือ layer มัน มัน bedrock มันก็มีแบบนี้เหมือนกันนะฮะ เนี่ยเห็นไหม เออ มันมี โอ้โห โอ้โห เออ เนี่ย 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 อ่า ใหม่ กำลังหาที่เหมาะๆให้ดูนิดนึงนะฮะ เนี่ย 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 อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เออ มันมีสิทธิ์ขึ้นมาได้อยู่เห็นไหม เออ เนี่ยมันมีสิทธิ์ขึ้นมาได้ อาจจะแบบซิกแซกหน่อยอะไรอย่างงี้ นี่ นี่เห็นไหม อย่างอันเนี้ยขึ้นมาได้เลยนะคุณผู้ชม แปลว่าอันเนี้ยคือ เออเราต้องขุดที่บล็อกก็คือ ร้อยยี่สิบแปด นะฮะ อ่ะ ร้อยยี่สิบเจ็ด เหรอ อ่ะเหรอ อ้าว ก็แปลว่าเราเจอตั้งนานแล้วดิ อ่ะโธ่ สูงสุดคือ ร้อยยี่สิบเจ็ด เหรอเนี่ย อ๋อ เราจะยืนที่บล็อก ร้อยยี่สิบแปด ขอโทษ ร้อยยี่สิบเจ็ด คือสูงสุดแล้วนะฮะคุณผู้ชม <laughs> ดีมาเช็คก่อน ไม่งั้นวันนี้หาไม่เจอแน่นอนนะฮะ คุณผู้ชม บล็อกนี้เลยนะคุณผู้ชม บล็อกนี้เลย แต่ปัญหาคือ เนี่ยเนี่ยเนี่ย แต่ปัญหาคือถ้าเราวางอย่างเงี้ย แล้วเรา เรา เราจะวางขึ้นไปยังไง <laughs> อะไรปัญหา ดังนั้นแล้วแปลว่าตอนนี้เรายังใช้ทางนี้ไม่ได้นะฮะคุณผู้ชม ร้อยยี่สิบเจ็ด ตรงนี้ก็ ก็เกือบจะได้แต่ก็ไม่ได้อยู่ดี เพราะมันติด bedrock นะฮะ เราพยายามหาอยู่ว่าตรงไหนมันเป็น ร้อยยี่สิบเจ็ด แหลมๆบ้าง เอ้ย หายากเหลือเกิน อันนี้เท่าไหร่ ร้อยยี่สิบเจ็ด อ่า เข้าได้ไหม เกือบจะเข้าได้นะ แต่ก็เข้าไม่ได้ สภาพ เอา หาต่อ คุณผู้ชมเราว่าเราเจอแล้วนะฮะ นี่นี่นี่บริเวณตรงนี้เลยนะฮะ อ่า โอเค อ่า แล้ววาง ladder อย่างนี้คือจะขึ้นยังไงไม่ทราบ อ่า วาง ladder ไปเลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาขุดบริเวณตรงนี้กันเนาะ อ่า เราจะปีนขึ้นไปบริเวณตรงนี้กันนะฮะ เอ่อ mark พิกัดเอาไว้นะ อันนี้พิกัดอะไรเอ่ย อ่า จดพิกัดนิดนึง ลบห้าเจ็ด ลบสิบสองนะฮะ อ่า จดพิกัดไว้เรียบร้อยเนาะ อ่า เอา Ender Pearl มาแล้วก็ป๊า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  <laughs> <laughs> ต้องมีบล็อกกั้นก่อนปะปึ๊บปึ๊บปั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 ๊บอืมแล้ว แล้วแล้วไม่กดงอตัวทำมะเขือเทศอะไร อ๋อใช่เราต้องปาเล็งบริเวณตรงนี้นี่ เอออ่ะ Ender Pearl หมดก่อนแน่เลยเออนั่นไงว่าละ Ender Pearl หมดก่อน <laughs> ตายแล้วฉันขึ้นยังไงเนี่ยตัวหนักไปเหรอขึ้นไม่ได้เนี่ยฮะ คุณผู้ชมเกือบลืม obsidian ไงเกือบลืมเกือบลืมกลับเข้ามาเช็คในกล่องแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะ มันก็ทำแม่งทำแม่งว่าแบบเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งอ๋อเราลืม obsidian เกือบเราไม่ล่ะคือถ้าลืมนี่คือจบชีวิตเลยคุณผู้ชมบอกเลยอาจจะไม่สามารถกลับมาที่โลกใบนี้ได้แล้วนะเออนะกระเป๋า Ender ทำไมทิ้งไว้ที่นี่ล่ะเอาขึ้นไปด้วยสิใช่ปะเออจะทิ้งไว้ที่นี่ทำมะเขือเทศอะไรนะฮะอ่ากระเป๋า Ender นะเผื่อว่าเผื่ออะไรเผื่อว่าเรา obsidian หมดอะไรอย่างงี้นะฮะเราก็ใช้อันนี้แทนได้นะนี่เราไปเติม Ender Pearl มาทั้งหมดประมาณเท่านี้เลยนะครับคุณผู้ชมเอามาเยอะอยู่ประมาณหนึ่งและนี่ขุดจากบ้านมาเลยนะไอ้ขึ้นไปได้ขึ้นไปได้ทำไมมันขึ้นไม่ได้ไอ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 ้เปลี่ยนดาบสิอะโธ่ไม่เปลี่ยนดาบมันจะตายไหมอย่างนั้นอะ <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราเรารู้สึกว่าเราลืมไปว่าระบบพิกัดมันเพี้ยนเพียนนิดนึงอะ เราต้องไปยืนที่ลบห้าหกลบสิบเอ็ดนะคุณผู้ชมอ่าเคลียร์แชทไปเนาะก็แชทก็เลยหายนะฮะจดใหม่เนาะ อ่ะโอเคปึ๊บนะฮะเราต้องไปยืนที่บริเวณพิกัดตรงนี้นะฮะอ่ะโอเคปึ๊บนะฮะไปสิไปเลยลูกไปเลยไม่ไปด้วยนะฮะไปสิเฮ้ยเกือบได้แล้วไหมฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลฮะ จะหมดอีกไหมเนี่ยสอง stack ฮัลโหลไม่ได้อุตส่าห์ไปขุดมาจากบ้านแล้วนะอย่าหมดเลยขอร้องขึ้นไปเถอะขึ้นไปซิเอ้ยเฮ้ย หมดแล้วนะหมดแล้ว หมดตูดแล้ว เอาเพิ่ม เวอร์ชันใหม่ก็ไม่ดีเลยนะคุณผู้ชมมันทำให้แบบเราต้องแบบ เออคือมันปาขึ้นไปแล้วมันก็ด้านไปงอตัวนะฮะที่อย่างนี้ขึ้นได้ปะโท อุตส่าห์คนว่าอะไรคนว่าหกสิบสี่อัน <laughs> อยากร้องไห้ได้ไหม โอเคนะฮะเราต้องระเบิดบล็อกนี้นะวางเป็นบล็อกนี้เนาะอ่าโอ้โหอันนี้คือโลกเหนือเหนือ Nether เนี่ยเออชื่นชมแป๊บหนึ่งนะฮะชื่นชมเพื่ออะไรเดี๋ยวอนาคตก็ได้ชื่นชมต่อนะฮะไอเห็ดพวกนี้คือมันเกิดตอนที่เรายังไม่ขึ้นมานะฮะมันมันเกิดมันมีชีวิตรอดมานานแล้ว <laughs> อะไรอย่างงี้เนาะอ่ะโอเคนะมีการชื่นชมธรรมชงธรรมชาติแบบไม่มีไม่มีสาระอะไรเข้าไปด้วยนะฮะเพื่ออะไรเนี่ยอ่า อ่า ริเวอร์ ริเวอร์ไปไหนอ่ะ อ้าว อ๋อเอาเอาอยู่นี่อยู่นี่ <laughs> มันจางเหลือเกิน นะมันจางเหลือเกินเลยมองไม่เห็นนะโอเค มา รอบเดียวต้องผ่านนะคุณผู้ชมคลิกขวารัวๆคลิกขวาคลิกขวา ไม่ไป บอกแล้วคุณผู้ชมให้เตรียมมาเยอะๆนะ เพราะมันไม่น่าจะจบภายในทีเดียวแน่นอนนะฮะ เออ เราควรจะเคลียร์อุปกรณ์เนาะ เราก็แบบ เออ นะ เคลียร์อุปกรณ์นิดนึงนะ จะได้แบบทำงานสะดวกสะดวกหน่อยอะไรอย่างงี้ อ่ะโอเค อ่า อย่างงี้นะฮะ อย่างงี้ แล้วก็ เอ่อ trapdoor แบบนี้ อ่ะฮะ ระเบิด ทำเรื่องเสียงเบาๆด้วย มันไม่ไป มันไม่ไป ทำไมกันล่ะ ฉันยังกดเร็วไม่พออีกเหรอ นี่ก็เร็วสุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยแล้วนะ นี่จะเป็นชิงแชมป์กดคลิกขวารัวๆ คลิกขวาคลิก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  บุคิกิบุคิกิมันไม่ไปคุณผู้ชม คลิกขวาแล้วมันไม่ไป งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา fast forward แล้วกันคุณผู้ชม เออ นะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเมื่อชาติต้องการ เหรออาย อะไรเนี่ย แต่เด็ดแต่เด่นแต่เด่นแต่เด่นอ่า เห็นไหมคุณผู้ชม ศาสตร์ลับนะฮะ ถ้าสมมุติว่าใครที่ยังทำไม่ได้สักทีนะ เพียงแค่คุณบอกว่าเดี๋ยวเรา fast forward คลิปแล้วกันนะฮะ เพียงแค่พูดแค่นี้นะฮะ เห็นไหมคุณผู้ชมเราก็เห็นกันสดๆเลยนะว่า เป็นยังไงนะฮะ ได้ออกมาในรูปแบบที่ต้องการ มีเสียง piston ด้วยนะฮะ แล้วก็มีเสียงแก๊สด้วยนะฮะ แล้วแก๊สอยู่ไหนเอ่ย นี่คือหมุน สามร้อยเจ็ดสิบ องศาแล้วนะ อ่า ตอนนี้นะฮะ เรียบร้อยนะฮะ ต้องใช้อะไรขุดเนี่ย อ่า pickaxe นะ ว้าว เราก็ขุดได้แล้ว ขุดได้เลย อ๋อ ถูกแล้ว ไม่ถูกดิ คือเราอยากขุดบล็อกนี้ ช่างมันเถอะ <laughs> คือซิกแซกหน่อย ไม่เป็นไร นะ <laughs> คือซิกแซกหน่อยเนาะ คือซิกแซกหน่อย เออ นี่เป็นไงล่ะ เราก็ขุดขึ้นมาเหนือ Nether ได้แล้วนั่นเอง เย้ ตรงนี้ก็อุดไปเลยนะฮะ เพื่อกันเราสับสนในเส้นทางนะฮะ อ่า เราก็ขุดไปเลยเนาะ เอ้ย อุดไปเลยเนาะ เออ โอเค ขึ้นมานิดนึง อ่า อาจจะมืดหน่อย มืดหน่อย อ่ะ ปักไฟนิดนึง แต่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 นะฮะ ตอนนี้เราก็ขึ้น อ่า รีเวอร์ชั้นอยู่นี่ ตอนนี้นะฮะ เราก็ขึ้นมาเหนือ Nether ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็แหกกฎเกมนี้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แล้วเดี๋ยวในครั้งหน้านะ อี พี หน้านั่นเองเนาะ เราก็จะมา จริงๆทำเพิ่มได้ไหมเนี่ย ทำเพิ่มได้นะ เอาจริงๆ เอาปะ เอา เวลาเหลือไหม เช็คก่อน อ่ะคุณผู้ชมเรายังพอมีเวลาอยู่เหลือนิดๆหน่อยๆนะครับคุณผู้ชม อ่ะ เราลองดู อ้าว อันนี้บล็อกอะไรเนี่ย อันนี้ อันนี้อะไร อันนี้อะไรเอ่ย ฮัลโหล อันนี้คืออะไร piston ทำไม piston เป็นอย่างเงี้ยลูก อ๋อ ไม่โหลด ไม่โหลด โอเค โอเค อ่ะ งง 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 ทำไมเป็นอย่างนั้นนะฮะ อ่ะ อีกนิดนึง อีกนิดนึง น่าจะพอทันอยู่นะคุณผู้ชม อ่ะ ลอง ลองดู ลองดูว่าจะทันหรือเปล่านะครับ ทันไม่ทันก็ ก็ ก็ดูกันเลยนะ เออ เลิก late ไม่เป็นไรนะฮะ ว่าแต่รีเวอร์หายไปไหนอีกแล้ว เราไม่เคยหารีเวอร์ตัวเองเจอเลยเอาจริงๆ อ๋อ รีเวอร์อยู่นี่ <laughs> จืดจาง มากนะฮะ เออ เราขาดอะไรอ่ะ อ๋อ ที เอ็น ที โอเค วางรีเวอร์ไว้แบบนี้ แล้วก็มุดตัวเองเข้าไป แล้วก็กดระเบิดซะ ให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ก็ fast forward นะ fast forward fast forward fast forward ไม่ได้ มันเหมือนรู้ทางอ่ะ มันรู้รู้แล้วว่าเราอ่ะพูด fast forward ไปงั้นแหละไม่ fast forward มันก็เลยไม่ให้ไง ดูมันแหมมีการฟังภาษาไทยออกด้วย เออ ภาษาไทยอะไรล่ะ เออแต่เราก็พูดภาษาไทยก็ถูกอ่ะนี่ เออ แล้วเราพูดผิดตรงไหน เราก็พูดภาษาไทยนี่นา เออ ใช่ ลืม โอเคนะปรากฏว่าเราระเบิดได้ทั้งสองรูเลยคุณผู้ชม ว้าว สุดยอดไปเลยนะฮะ ตอนนี้เราก็แค่อุดไปนิดนึงอะไรอย่างงี้นะฮะ แล้วเราก็ทำให้ทางมันเป็นตรงๆแบบนี้ได้เลย อ่า เป็นไงสุดยอดวะ สุดยอดนะฮะ ตอนนี้เราก็มีเส้นทางขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็อาจจะมืดนิดนึงนะฮะ ก็เอ่ออาจจะ เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น glowstone หรืออะไรก็ตามก็ว่ากันไปนะฮะ อ่า พลอตไม่โหลดด้วยเรียบร้อยนะฮะแล้วเดี๋ยวในอนาคตนะฮะบริเวณเหนือ Nether ตรงนี้นะฮะเราก็จะมาสร้างฟาร์มทองกันนั่นเองนะฮะแล้วเดี๋ยวฟาร์มทองของเราจะหน้าตาออกมาเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราติดตามชมกันได้สำหรับเช้านี้หมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ